ครับ ก็หลังจากปั่น ตรงเส้นทางใหม่มา อ๋อสิบล้อเยอะฮะ ก็จะมาโผล่ตรง ที่จะ เลยวัดนาราภิรมย์มานิดนึงฝั่งด้านหลังโน่นนะฮะด้านหลังโน่นด้านหลังวัดนาราภิรมย์อยู่ด้านหลังที่ตรงเป็นเซเว่นที่เคยมาพักกินกาแฟกันปั่นมาฮะตรงนั้นอ่ะ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นภาพตรงโน้นที่ปั่นกันมานะฮะ มาโผล่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงเส้นทางนี้ก็จะไปทางออกบางเลนได้ใช่ไหมจานตรงเนี้ย ไปบางเลนได้ไป ตลาดน้ำ ลำพญาได้ อ่าเส้นเนี้ย นี่แหละครับ เป็น ถนนใหญ่ รถก็จะเยอะพอสมควร ดังนั้นเวลาปั่นก็พยายาม อยู่ไหลทางไว้เพราะว่ารถใหญ่เขาวิ่งอันนี้เป็นถนนใหญ่ละ การปั่นจักรยานก็จะ อ่า อ๋อนี่ไง ซอยข้างหน้าเราเนี่ยเป็นซอยเข้าไปในวิทยุสื่อสารสเปนเดอร์ข้างหน้าเราเนี่ย ซอยซอยเข้าไปข้างหน้านี่จะเป็นซอยหน้านี่แหละสเปนเดอร์โรงงานเขาอยู่ตรงนี้ เออใช่ใช่แล้ว เอ๊ะเมื่อก่อนเขาจะไม่มีอะไรนะที่ตรงเกาะกลางจะไม่มีนะ นี่แสดงก็เพิ่งเพิ่งเอามาลง แต่ว่าสีมันอย่างนี้กลางคืนมาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ และยิ่งเป็นโค้งอย่างนี้ด้วยน่ากลัว
เดี๋ยวเขาคงจะติดสะท้อนแสง
กับมันน่าจะมีตัวสะท้อนแสงเพราะว่ามันกลางคืนมาเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยล่ะ มันเป็นโค้งด้วยอ่ะ นะฮะเป็นโค้ง เรารถใหญ่ๆวิ่งกันด้วยความเร็วอ่ะน่ากลัว เส้นนี้เขาเรียกถนนอะไรเส้นนี้
ลำพญาบางภาษี
ถนนลำพญา
ยาสายยาบางภาษี
ถนนศาลายาบางภาษี อ๋อไปออกบางเลนได้ อ๋อไปมุ่งหน้าไปบางเลนได้นั่นจะเป็นทุ่งนาอยู่ ออกบางเลนได้ นะฮะ ทั้งรถเล็กรถใหญ่ถนนโล่ง เขาก็ทำความเร็วกันนะครับปั่นแล้วก็ต้องระวังนิดนึง เราต้องระวังหน่อยเวลาเราปั่น เนี่ย โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสี่แล้วก็อำเภอบางเลนสิบเก้ากิโลอ๋อ ก็มีป้ายบอกอยู่ ถ้าไปบางเลนจากนี่ก็สิบเก้ากิโล ไปโผล่บางเลนได้ถนนเส้นนี้ครับก็ถนนดี รถก็เลยวิ่งกันได้ความเร็วนิดนึง ครับ อันนี้ก็มากับท่านอาจารย์สองคันเหมือนเดิม นักปั่นก็น้อยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะนักปั่น เอ๊ะนี่เราผ่านสวนกล้วยไม้ไหม แอร์ออดิก ไม่ผ่านเนาะ เราผ่านสวนกล้วยไม้แอร์ออดิกไหม ผ่านเหรอ อ่าถ้าผ่านถ้าเขาให้ชมเราก็แวะแวะแวะเก็บภาพหน่อยหนึ่ง ถ้าผ่านนะ ผมว่าจะไม่ผ่านนะอาจารย์
อ๋อแอร์แอร์อยู่ข้างหลัง
เออ
ข้างหลังเรา
ใช่ผมว่านี่มันไม่ผ่านเราเลยมาแล้วมั้ง
แอร์อยู่หลังเรา
นั่นน่ะดิ <laughs> เอออคิก โอ้แถวนี้ยังเป็นไม้เก่าๆมีขายมีจำหน่ายอยู่ไม้เก่าๆโน่นทางโน้นฝั่งโน้นอ่ะ ไม้เก่า โอ้เนี่ยอันเนี้ยที่ตรงนี้แสดงว่าเขาซื้อแล้วเอากล้วยมาลง จานกล้วยอันนี้กล้วยพันธุ์อะไรเนี่ยซ้ายมือเนี่ยเนี่ย กำลังลงไว้เนี่ย เออ ก็ตามในภาพเนี่ยครับรถให้ดูภาพถนน ก็ตามนี้ให้ดูบรรยากาศนี่ไง ไทยรัฐวิทยาแล้วก็อำเภอบางเลน ก็บอกว่า จริงโรงเรียนไทยรัฐวิทยานี่เงียบไปเลยนะไม่รัฐไม่ค่อยมีงบไป รัฐไม่มีงบไปสนับสนุนเลยดูเงียบไปเลย นี่ไง ข้างหน้าเนี่ยเข้าไปโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแล้วก็ไป บริษัทสเปนเดอร์วิทยุสื่อสาร ห้าร้อยเมตรเข้าไปจากตรงเนี้ยเนี่ยฮะเข้าไปในเนี้ยโรงงานเยอะเข้าไปเส้นทางเนี้ย ครับ อันนี้ก็ ตรงไปบางเลนถนนก็ตามนี้ เป็น ถนนหลวง ชนบทนทสาม